จากแข้งโนเนมนอกลีกสู่ทีมชาติอังกฤษ อเล็กซ์ สก็อตต์ ปัจจุบันครับกำลังอยู่ในช่วงโปรแกรมของทีมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกระชับมิตร การเล่นนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ และหนึ่งในนั้นครับก็คือทีมขวัญใจมหาชนอย่างทีมชาติอังกฤษอีกเช่นเคยครับ กับนักเตะนะครับที่เรียกได้ว่ามีเซอร์ไพรส์ครับเรียกได้ว่าติดทีมชาติอังกฤษในรอบนี้ นั่นก็คืออเล็กซ์ สก็อตต์ครับกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีจาก เอ เอฟ ซี Bournemouth ครับที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเจ้าหนูรายนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกองกลางอนาคตไกลของทีมชาติอังกฤษและก็บอร์นมัธอย่างแท้จริงครับเมื่อเจ้าตัวนั้นได้ประเดิมสนามให้กับทัพนะครับบอร์นมัธครับต่อหน้ากองเชียร์ในปี สองพันสิบเก้า ครับผู้จัดการทีมในตอนนั้นเนี่ยก็ให้สัญญาว่าดาวเตะรายนี้นั้นจะมีอนาคตอันยาวไกลอย่างแน่นอน และดูเหมือนว่าคำพูดดังกล่าวครับกำลังจะกลายเป็นจริงครับ ปัจจุบันดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ครับเป็นขาประจำของบอร์นมัธนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแถมนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับเรียกได้ว่าเป็นการก้าวกระโดดของดาวรุ่งครับจากดิวิชั่น แปด ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสู่ดาวเตะระดับทีมชาตินะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่เรียกได้ว่ามีการพัฒนาอย่างแท้จริง จุดหมายต่อไปของเจ้าตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าหากยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับโอกาสในการไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นได้ครับโดยย้อนกลับไปครับเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับเจ้าตัวเนี่ยเกิดที่เกิร์นซี่ครับเกาะเล็กๆนะครับในช่องแคบของประเทศอังกฤษครับเจ้าตัวเนี่ยใช้เวลานะครับในการเป็นเด็กปั้นของอะคาเดมี่ของเซาท์แฮมป์ตันตั้งแต่อายุเพียงแค่ แปด ขวบเท่านั้น โดยเจ้าตัวนะครับเรียกได้ว่าต้องบินจากบ้านเกิดเนี่ยมาซ้อมกับเซาท์แฮมป์ตันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวเนี่ยก่อนที่จะอายุครบ สิบสาม ปีครับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตัดสินใจปล่อยตัวนะครับให้เขาครับไปลงเล่นให้กับบอร์นมัธนะครับซึ่งทางบอร์นมัธเนี่ยก็ยินดีนะครับแล้วก็ต้องการคว้าตัวนะครับดาวเตะรายนี้ให้มาอยู่กับทีม อย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจนะครับว่าจะไม่ไปกับบอร์นมัธนะครับแล้วก็เลือกที่จะลงเล่นให้กับทีมในสโมสรท้องถิ่นเกิร์นซี่ต่อไป และเจ้าตัวครับก็เรียกได้ว่าใช้เวลามากกว่า สี่ ปีครับในการลงเล่นกับเกิร์นซี่และอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นครับเจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมอย่างเกิร์นซี่นะครับเมื่อเจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวสำรองครับแล้วก็มาลงเล่นนะครับให้กับทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายแล้วครับเจ้าตัวนี่ก็เรียกได้ว่าเนื่องจากนะครับฝีเท้าอันยอดเยี่ยมครับทีมอย่างบริสตอลซิตี้ครับทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับก็เลยติดตามพัฒนาการของเจ้าตัวนะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับดึงตัวเจ้าตัวเนี่ยมาทดสอบฝีเท้าครับในปี สองพันสิบเก้า และดูเหมือนว่าครับเจ้าตัวเนี่ยสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในระหว่างทดสอบฝีเท้านะครับได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับบริสตอลซิตี้และด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเกมพบกับลูตันทาวน์ครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพเจ้าตัวเนี่ยลงเล่นนะครับไปมากกว่า แปดสิบสาม นัดให้กับบริสตอลซิตี้นะครับแล้วก็ถูกเอามาเปรียบเทียบนะครับกับดาวเตะอย่างแจ็คกรีลิชครับเนื่องจากมีสไตล์การเล่นครับแล้วก็การแต่งตัวนะครับที่ใส่ถุงเท้าข้อสั้นเหมือนกันนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากจบฤดูกาลในซีซั่น สองพัน ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นที่หมายปองของหลายสโมสรจนสุดท้ายครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ย้ายมาลงเล่นให้กับบอร์นมัธครับด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับและการย้ายมาลงเล่นให้กับทีมที่ใหญ่ขึ้นอย่างบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับสำหรับสกอตเจ้าตัวครับต้องใช้ความอดทนกับนะครับซีซั่นแรกพอสมควรแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรครับจนกว่านะครับจะได้รับโอกาสในการประเดิมสนามถึงเดือนตุลาคมเลยทีเดียวครับถึงจะมีโอกาสในการลงเล่นเป็นครั้งแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนื่องจากนะครับในช่วงพรีซีซั่นเจ้าตัวเนี่ยประสบปัญหาการบาดเจ็บนะครับบริเวณหัวเข่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าเข้าออกออกทีมนะครับอยู่บ่อยครั้งฤดูกาลที่สองครับเจ้าตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังคงโชคร้ายนะครับต้องผ่าตัดหัวเข่าครับต้องพักนานมากกว่าสี่เดือนเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับก็มีโอกาสในการลงเล่นอยู่บ้างจนสุดท้ายครับหลังจากนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่าเริ่มทำผลงานได้ดีนะครับก็มีโอกาสในการเรียกตัวนะครับติดทีมชาติอังกฤษนะครับชุดเล็กครับ ยู ยี่สิบเอ็ด ไปลงเล่นในศึกยูโรนะครับเขาเนี่ยก็สามารถเรียกความฟิตได้ทันเวลาแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาฝีเท้าครับประสานงานกับเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับที่ต่อมาเนี่ยก็ถือว่าติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่พร้อมกันนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวหลังจากนั้นครับสกอตเนี่ยก็ถือว่าเริ่มต้นซีซั่นใหม่กับนะครับบอร์นมัธได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวกับปัจจุบันครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้ลงเล่นนะครับทุกนัดแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนในทุกวันนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยก็กลายเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็สามารถนะครับก้าวไปสู่นะครับการติดทีมชาติอังกฤษนั่นเองอย่างไรก็ตามครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาเนี่ยจะยังคงพัฒนาฝีเท้านะครับแล้วก็จะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปได้หรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามครับเอาใจช่วยครับสำหรับนะครับกองกลางดาวรุ่งรายนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ถือว่าทำความรู้จักกับกองกลางดาวรุ่งครับที่น่าติดตามชมตามเชียร์อย่างอเล็กซ์ สก็อตมาพอสมควรแล้วนะครับโดยส่วนตัวครับรู้จักกับอเล็กซ์ สก็อตเนี่ยกับเกมอย่าง เอฟ เอ็ม นะครับหรือว่า Football Manager นะครับเจ้าตัวเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง wonderkid ครับที่มี potential เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ผมเนี่ยมักจะดึงตัวเข้ามาสู่ทีมอยู่เป็นประจำนะครับซึ่งใครเล่น เอฟ เอ็ม เนี่ยก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็น่าจะทำตามเหมือนผมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE FOOTBALL Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม